ค่ะพี่พี่อุ้มลงได้เลยนะคะ อ่ะขยับเข้ามา ขยับเข้ามารอบนี้ ขอ อยู่ที่ใครอีกซองหนึ่ง มีอยู่ที่ใครอีกซองหนึ่งไหมคะ มีไหม อ่ะขอเพิ่มอีก2ซองเลย ขอเพิ่มอีก2ซองเลย3ซองเลยดีกว่าอ่ะ4ซองเลย รอบนี้ถือไว้ครับลูกเดี๋ยวเราจะส่งต่อกันไปเรื่อยๆนะส่งต่อกันไปเรื่อยๆส่งต่อไปเรื่อยๆนะคะลูก หนูส่งย้อนมาหนูส่งย้อนไป อ่ะคุณแม่บีบได้คุณแม่บีบได้อ่ะตอนนี้คุณแม่มาบีบลูกๆแล้ว ถ้าขนมตกอยู่ที่ใครคนนั้นตกรอบรอบที่2พร้อมมาค่ะ อ่ะเพลงมาเลยเพลงมาเลยอ่ะส่งเลยส่งเลยส่งเลยค่ะอ่ะตอนนี้มี4ซอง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  อ่ะส่งหน่อยส่งหน่อยส่งหน่อยอ่ะคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่บีบหน่อยบีบหน่อย ส่งเลยค่ะส่งเลยอ่ะส่งเร็วลูกส่งเร็วอย่าถือไว้นานอย่าถือไว้นานมันตื่นเต้น คุณพ่อคุณแม่ตื่นเต้นอย่าถือนาน หยุด รอบนี้ตกรอบ3คนอ่ะขยับออกมาด้านหน้าขยับออกมาด้านหน้า ขยับออกมาด้านหน้าที่ตกรอบไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามีของปลอบใจให้นะคะตอนนี้เหลืออยู่6คนสุดท้ายจะรีบไปไหนยังไม่ตกรอบเลยอ่ะขยับมา6คนขยับเข้ามาติดกัน ขยับเข้ามาด้านนี้ลูกคนสวยค่ะ คนสวยเก่งมากขยับเข้ามาสุดหล่อสุดหล่อขยับมาหน่อยขยับมาติดๆหน่อยเดี๋ยวหนูส่งไม่ถึง อ่ะ รอบนี้ขอ3ซองนะคะขอ3ซองแล้ว3คนสุดท้ายนี้คือผู้ชนะเลยขอ3ซองแล้ว3คนสุดท้ายคือผู้ชนะเลย พี่พีพีก็ตื่นเต้นมากเลยเนี่ยอ่ะถือไว้ หนูจ๋าหนูอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป จะชนะแล้วจะชนะแล้วหนูอย่าเพิ่งไปจะชนะแล้ว อ่ะ ตอนนี้รอบสุดท้าย final ของเราพร้อมแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเพลงมาเลยค่ะ อ่ะส่งลูกส่งต่อส่งต่อไป ส่งต่อไปอ่ะหนูรับส่งกลับมาส่งกลับมาซองนั้นด้วยหนูอย่าถือไว้ส่งให้เขา ส่งไปลูกหนูส่งไปไกลๆหนูส่งไปไกลๆส่งไปส่งกลับมา หนูรับหนูรับหนูส่งไปทางนู้นหนูส่งไปทางนู้น ส่งไปทางนู้นเร็ว ส่งกลับมาส่งกลับมา ยิ้มยิ้มยิ้ม ตอนนี้มีคนตกรอบ2 คนงั้นเดี๋ยว4 คนสุดท้ายเราให้รางวัลใหญ่เลยได้ไหมคะ ได้เนาะ4 คนสุดท้ายขออนุญาตให้รางวัลใหญ่เลยอ่ะ2 คนเป็นรางวัลปลอบใจนะคะรับกับพี่สุดหล่อด้านหน้าของเราเลยค่ะเก่งมากๆแล้วแค่นี้ก็เก่งที่สุดแล้วค่ะอ่ะ4 คนสุดท้ายของเรา ได้รับรางวัลใหญ่ไปเลยนะคะ แจกรางวัลใหญ่ให้กับน้องๆ4 คนสุดท้ายหนูชนะได้ไงเนี่ยหนูชนะแบบงงๆอะลูกตอนนี้หนูเข้าใจยังเขาเล่นกันยังไง ได้รางวัลใหญ่ด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยเดี๋ยวถ่ายรูปไหมถ่ายรูปน้องๆที่ชนะหน่อยนะคะสักหนึ่งรูป ถ่ายด้วย โอเค รางวัลใหญ่ของเราแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันหนึ่งรูปด้วยนะคะ ชูของหน่อยแล้วก็เดี๋ยวพี่ๆเขาจะถ่ายรูป1 2 3พูดว่ามาลูโจเย่